ถ้าต้องการอยากแรง ทีนี้แต่มนุษย์นี้เพื่อให้เกิดสิ่งนี้แปลภาษาภาษาเล็กเนี่ยเออ แต่งานก็เลยก็เขียนมาพันนี้ ถึงเราเล่เลยไปเดเราเล่เนี่ยห้าเล่ถึงเราล็อกมาเล่หัวจุกไงมัน ถ้าเพื่อนท้าว่าทุกท่านธรรมนูญใจนะ อ๋อกูทำให้เล่ทราบเนี่ยให้กูได้หุ้นกันอ่าคือการมีส่วนร่วม แล้วเล่ทราบนี่ต้องพัฒนา แบบเต สอดคล้องกับชีวิตเราไม่ใช่ฝ่ายเราไปเป็นคนกรุงเทพแต่เล่ทราบต้องเป็นชีวิตคนเล่ทราบแต่เราเรียกว่าพ่อบอกแต่เราต้องภูมิใจ ปีใครบอกว่าพ่อเนื้อพ่อควรมันปีกระจอกเลย วันนี้นะเออเราเนี่ยพ่อบอกแต่ถ้าพ่อบอกต้องกินตามธรรมนูญปะเนี่ยนะวันนั้นการมีธรรมนูญเนี่ยเพื่อที่จะตอบสนองชีวิตแบบเรา ที่เราจัดการเองซึ่งเราก็ไม่ใจทางรออยู่แล้วเราจัดการเองมานานเลย เล่หน้าบ้านเราตั้งมาก่อนราชการมาปล่อยปูปล่อยปลาเราตั้งก่อนราชการมาจนว่าตอนนี้เราไปบอกเขาว่าปล่อยตรงเดปล่อยเดือนนั้นปล่อยเดือนนี้ คือ เอาธรรมนูญเนี่ยเป็นเครื่องมือ เพื่อให้เราเดินไปสู่การเป็นเจ้าเลยทราบไม่ใช่เราเพิ่งทำนะ พวกเรามงนี่ทำมานานว่าเราลาวว่าตานี้ก็ทำโตกันมาไม่ความไม่ต่ำกว่าสามสิบปีแน่นอนเดี๋ยวเราประกาศตัวว่าเราเป็นเจ้าเล่ นะคะ
กำลังทำข้อกติกาข้อตกลงรวม ความตกลงรวมทั้งหมดนะ ทางลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา
ออกมาเป็นข้อบัญญัติท้องถิ่นได้ไหม ในระหว่างที่พรบไม่ออกนะครับหรือระหว่างที่สสคชอยู่เนี่ยไอ้เล็กคสช คสชอยู่เนี่ยเราจะมีวิธีการทำผือให้เขายอมรับเรื่องของการออกข้อบัญญัติพื้นที่สีเขียว
นะคะ ป่าจะต้องบันทึกต่อไปว่าคนอยู่ป่าอยู่ได้ยังไงเราเป็นคนพูดเองว่าเราจะปลูกไม้ในป่ายางเพิ่มขึ้น เนี่ยคือ ธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่เรื่องคนกับป่าอยู่ได้แล้วมีมีข้อมูลหรือว่ามีเนื้อหาสาระในนี้ไปบอกว่า เราจะทำยังไงให้คนกับป่าอยู่ได้